ตอนนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองนะคะ คือผักบุ้งปวดขามาก
ไม่ได้
ตอนนี้ก็หิวด้วยนะคะ ก็เลยมาแวะกินซะหน่อย คุณแม่ก็กินเหมือนกันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องไปกันต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินไปรถไฟฟ้ากันนะคะ ต่อรถไฟฟ้าเข้าเมืองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ค่ะ ได้ขึ้นมารถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการเปลี่ยนสายรถไฟฟ้านะคะ มารถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนะคะ นำทางคุณแม่ไปเลยสิคะ รออะไร คุณแม่ใส่ชุดพร้อมเดินแฟชั่นแล้วค่ะ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกันค่ะ
คนทำลายข้าวของเขาหนึ่งคน
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจทำลายข้าวของนะคะ
One day later.
กีฬาเตรียมตัวไปแข่งสู้ไหม ได้อยู่
อันนี้ก็คือกินข้าวกับเพื่อนๆที่ยิมนาสติกนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะทุกคน คนเยอะมาก ติดเพชรเพื่อความสวยและมั่นใจ กินมะนาวกับเกลือเพิ่มพลังกันหน่อย คือเค็มมาก นี่ก็จะเป็นคนที่มาจากเชียงใหม่แล้วมาแข่งด้วยกันกับน้องผักบุ้งนะคะ คือมาจากยิมเดียวกันค่ะ นั่งรอตาแข่งนะคะ ตื่นเต้นมาก การแข่งเริ่มแล้วค่ะ น้องเขาเก่งมาก สมควรได้รับเหรียญทองกันทุกคนเลยค่ะ ถึงตาของแทรมโพลีนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตาน้องผักบุ้งแล้วนะคะ คือลุ้นมาก คือกลัวลืมท่านะคะทุกคน แต่ก็เหมือนจะเป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ได้ผิดพลาดตรงไหนเลย อันนี้คือน้องผักบุ้งอยู่เลเวลสี่นะคะ ปีหน้าก็คือจะอยู่เลเวลห้าแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ สรุปก็คือเป็นไปด้วยดีค่ะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นทีมอื่นมาจากประเทศอื่นที่มาแข่งกับเรานะคะ คือเขาเก่งมากค่ะ อันนี้คือเพื่อนของผักบุ้งเองนะคะ และตามผักบุ้งก็มาแล้วค่ะ ถือว่าจบสวยขอชมตัวเองหน่อยนะคะ คนนี้คือเก่งสุดๆค่ะ ผักบุ้งถึงกับยืนตบมือให้เลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นจากทีมอื่นนะคะ และก็ถึงตาผักบุ้งอีกแล้วค่ะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ ถึงเวลามอบรางวัลผักบุ้งก็ได้ที่หนึ่งค่ะ คือตอนนั้นดีใจมาก คือแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อะไรนะ
I'll get to get eight hundred baht.
จากใครเอ๊ะได้บาทจากใคร
Mom.
Mom.
นี่คือเหรียญทองสองเหรียญของน้องผักบุ้งนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาถ่ายรูปแล้วนะคะ แล้วก็จบแล้วค่ะ